เกมที่สี่โหลดยังไงครับ
ชอบเกมอะไรมากที่สุดช่วยกดติดตามให้ครบ
วันนี้เราจะมาสอนโหลดคนป่า vs นายพรานนายพราน vs คนป่าใจเกเรนะครับ เราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยแต่ก่อนนี้ โอเค นี่ครับ เจอเกมนายพราน vs คนป่า นี่เคย หันไปครับจนกว่าจะเจอคลิปนี้นะครับ แล้วก็ ความเพิ่มเติม ลิงก์ ลงไปนี่ ดาวน์โหลดได้เลย ที่แฟ้มนะ ก็ดาวน์โหลด แล้วก็เปิดไฟล์ แล้วก็อัปเดตไปเลย
แม่แม่เกมดีบีท่อนมาเลยกว่าช้าไม่ได้มา
ของผม ของผมจะอัปเดตนะครับ
แม่ว่าอีบีรถ
ทุกคนก็จะต้องติดตั้งกันนะครับ ก็จะ กำลังกำลังติดตั้ง ในแคมกำลังติดตั้งอยู่นะครับเสร็จแล้วก็เปิดไปเลย แค่นี้ แกนไวรัสอยู่นะครับ สอบสอบโอเค แล้วก็กดเปิดไปเลย อ่ะแค่นี้ แค่นี้เลยนะครับจะได้ไปเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันเลย ปุ๊บ ด่านแรกนะครับเมนจุดเหลืองนี่ โอเคด่านแรกนี่แหละครับ การเล่นแบบนี้นะครับ นี่ ครับจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับในมือถือนะ นี่ในมือถือนะเล่นแบบนี้นะ ในมือถือก็จะเล่นแบบนี้นะนี่นี่คือปุ่มนี้แล้วก็นี่คือปุ่มยิงนะครับในคอมก็จะ spacebar กระโดดแล้วก็ กดเพื่อเคลื่อนที่นะครับกดแบบนี่กดสมมติว่าผมกดไปที่ เออเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ ถ่ายอยู่ปะเนี่ย ฮะ แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเมียว ก็เดี๋ยว สมมติว่าผมกดคลิกที่ใบหญ้าตรงนี้นะ โอเค แล้วก็กดคลิกนั้นสมมติว่าเป็นในคอมนะก็เวลาเราจะกดคลิกใบหญ้าตรงนี้นะอู้โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวภาพคุ้นๆยังวะ อย่าบอก นะเมื่อกี้ นี่สมมติว่าผมจะกดมาที่ตรงนี้นะ โอเค สมมติผมกดไปนะเนี่ยเหมือนในคอมนะแล้วก็มันก็จะวิ่งไปตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาจบคลิปด้วยการ หาไม่เจอนะครับ